ครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะ สวัสดี พี่ชะลอกลุ่มหนังสติ๊กเมืองทองนะครับ ผมขออนุญาต ร่วมกิจกรรมยิง 25 ลูกกระสุนนะครับ เป็นครั้งที่1เนาะ แต่ว่าคลื่นมันอาจจะไม่ค่อยมีนะ อาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ โอเคนะครับ ผมจะใช้หนังสติ๊กตัวนี้ เดี๋ยวไปดูระยะที่ผมวัดไว้นะครับ ซุปนี่เนาะ โอเคเลยปึ๊บ เนาะนี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นผมใช้ฝักข้าวโพดบางเป็นระยะระยะไว้นะครับ นี่เนาะ ชึบ ชึบโอเค เดี๋ยวมาดูเป้ากันก่อนนะครับ เป็น เป้า4 เซนนะครับความสูงประมาณ 97-98 เซน นะครับ ผมขออนุญาตตั้งกล้องก่อนเนาะ ปึ๊บ ปึ๊บนี่นะ ซื้อ โอเคแล้วครับ อันนี้เป็นเป้าครับนี่เนาะ ลองดูว่าจะได้ไปสักเท่าไหร่นะ อันนี้ครับ3 เมตรเนาะ เริ่มเลยครับ4ครับ5ครับ6ครับ7ครับ8ครับ แล้ว9ครับ 10 ครับ 11 ครับ 12 ครับ 13 ลดมา 12 ครับ ลดมา 11 ครับ ไปที่ 12 ครับ ไปที่ 13 ครับ ไปที่ 14 ครับ ขยับไปที่ 15 ครับ แต่ลูกกระสุนหมด ครับ ก็เมื่อกี้ผมยิงแล้วนะครับ ใช้กระสุนไป 25 นัด ลูกกระสุนสุดท้ายที่ยิงโดนคือยิงโดนที่ระยะ 24 เมตร ได้ขยับไปที่ระยะที่ 15 ครับ แต่ระยะที่ 15 ไม่ได้ยิง ลูกกระสุนหมดก่อนนะครับ พอดีเสียสมาธิ <laughs> ลูกกระสุนมันกระเด้งไปโดนก๊อกน้ำแตกนะครับ แค่นี้ก่อนเนาะ ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวพาไปดูก๊อกน้ำกัน ดู โอ้ย ลูกกระสุนเตะ พลาดเลย เสียสมาธิเลยครับ ก๊อกน้ำแตก ครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ